สวัสดีวัยรุ่น ผมเอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ผมเป็นคนไข้ที่เคยผ่าตัดเพราะว่าข้อเท้าพลิก ดังนั้นช่องนี้ก็จะหมกมุ่นอยู่แต่กับข้อเท้าพลิกเป็นพิเศษนะครับ โอเค เรามาพูดถึงสเก็ตบอร์ดกันครับ ช่วงนี้ก็กำลังฮิตเลย แต่ว่าขณะถ่ายคลิปอยู่เป็นช่วงโควิดพอดีนะฮะ พวกนายก็คงน่าจะอดเล่นกันไปสักพักหนึ่ง แต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องข้อเท้าพลิกแล้ว ไอ้ข้อเท้าพลิกในกีฬาแบบนี้เนี่ย ยังไงมันก็คืออุบัติเหตุใช่ปะ ไม่มีใครออกจากบ้านแล้วแบบ จะคิดว่าตัวเองข้อเท้าพลิกวันนั้นอะ เออ ข้อเท้าพลิกเนี่ยมันเป็นอุบัติเหตุ แต่ว่ามันก็ป้องกันได้ โดยการ ก็มีหลายวิธีนะ แต่วิธีที่ง่ายที่สุด แล้วก็ป้องกันได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย นั่นก็คือ ซื้อที่หุ้มข้อเท้าฮะ ซื้อที่หุ้มข้อเท้าแล้วก็เอามาใช้ก่อนเล่นเนี่ย แต่ว่าอีกวิธีหนึ่งเดี๋ยวค่อยบอกตอนท้ายๆ ก็ อันนี้ยี่ห้อฟูทูโร เป็นที่หุ้มข้อเท้า อืม ยี่ห้อฟูทูโร เป็นที่หุ้มข้อเท้าธรรมดานะ อันนี้ทุกห้างมีแน่นอนฮะ และก็ราคาไม่แพงมากด้วย ทุกห้างชั้นกีฬามีหมด พอใส่แล้วเนี่ย มันจะมันจะไม่ได้ทำให้ข้อเท้ามันพลิกง่ายๆครับ มันก็รัดได้พอสมควรเลย ถอดเสื้อแป๊บร้อน แล้วก็อีกยี่ห้อหนึ่งที่ผมชอบมาก แม็กเดวิด อันนี้ราคาประมาณ ผมซื้อมาประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะ สามารถ คุณสามารถไปลองได้ที่ห้าง เอ็มควอเทีย ครับ หรือว่าห้าง เอ็มควอเรียมนี่แหละ ไม่แน่ใจเพราะว่าห้างชื่อคล้ายกัน แล้วก็ห้างมันก็อยู่ตรงข้ามกันเลย เปิดเน็ต เปิดเน็ตดูได้ก่อน แม็กเดวิด ไปหาซื้อ ไปหาซื้อไปหาลองกันได้นะ คือวิธีใส่อ่ะมันค่อนข้างซับซ้อนมาก แต่ว่าผมเคยทำคลิปสอนวิธีใส่ให้ดูละ ก็ไปดูกันได้นะฮะ ไอเนี้ยมันรัดได้แน่นสุดเลย มันรัดได้แน่นแบบอึดอัดนะ แต่ว่าไอการอึดอัดเนี่ย มันก็ยิ่งทำให้ข้อเท้าไม่พลิกง่ายๆไง จริงๆแล้วผมเชื่อว่าวัยรุ่นอ่ะ วัยรุ่นอ่ะ คงไม่ใส่อะไรที่แบบ safety นักหรอก เพราะว่ามัน มันไม่สะใจอ่ะ มันเกะกะใช่ไหม อย่างผมก็เคยเล่นสเก็ตบอร์ดตอนประมาณสิบกว่าปีที่แล้ว ก็หัวแตก หัวแตกครั้งหนึ่ง ก็ ก็กลัวไปเลย แต่ว่าตอนนั้นพอหัวแตกเสร็จ เราก็ซื้อหมวกกันน็อกมาใช่ไหมแต่มันก็ดูโหมันดูมันดูไม่เท่อะมันดูไม่เท่เลยอะผมก็ไม่ใส่นะ ผมก็เล่นอย่างนั้นแหละแต่ก็ดีที่ไม่เกิดอุบัติเหตุอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งผมอะ อยู่ตามกลุ่ม Facebook ทั้ง surfboard สเก็ตบอร์ดใช่ไหม เซิร์ฟสเก็ตเออ ก็ก็รู้สึกแบบ มีคนข้อเท้าพลิก มาปรึกษามาโพสต์บ่อยมากอะแล้วเขาบางคนก็แบบไม่ใช่แค่ข้อเท้าพลิกอะบางคนข้อเท้าหักเลยอะคือคือคือน่ากลัวมากอะ ก็ลองลงทุน ลงทุนซื้อพวกหุ้มข้อเท้ามาใส่จะถูกจะแพงก็ได้อย่างน้อยมันก็ช่วยได้ครับ นี่คือเป็นการที่แบบป้องกันข้อเท้าแบบ ง่ายๆเลยนะ basic เลยนะเพราะยังไงไอ้พวกข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพลงเนี่ย มันก็คืออุบัติเหตุทั้งนั้น แต่มันก็ป้องกันได้ด้วยพวกนี้ก่อนแต่อีกวิธีหนึ่ง อีกวิธีหนึ่งเนี่ยมันจะใช้เวลานานหน่อยนั่นก็คือ ออกกำลังกายให้แข็งแรงครับ ออกกำลังกาย สร้างถ้าพูดตรงเลยก็ง่ายๆนะก็สร้างกล้ามน่องอ่ะเวลาเราสร้างกล้ามน่องใช่ไหมไอ้กล้ามเนื้อรอบข้อเท้าอ่ะ มันก็ได้ออกกำลังกายด้วย มันก็จะยิ่งแข็งแรงขึ้นด้วย คือจริงๆแล้วไอ้การสร้างความแข็งแรงอ่ะมันก็ไม่ได้ป้องกันข้อเท้าพลิกขนาดนั้น แต่มันสามารถช่วยในเรื่องแบบเรื่องการทรงตัว ให้มั่นคงขึ้น หรือคุณเกิดอุบัติเหตุระหว่างเล่นเซิร์ฟสเก็ตสเก็ตบอร์ดเนี่ย มันก็ไม่ได้ทำให้บาดเจ็บมากกว่าเดิมเพราะว่าข้อเท้าเราแข็งแรงแล้วไงคือถ้าข้อเท้าเราไม่แข็งแรงเนี่ยถ้าเกิดอุบัติเหตุข้อเท้าเราก็อาจจะยิ่งแย่กว่าเดิมแต่ถ้าหากเรามีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงแล้วถึงแม้เราข้อเท้าพลิก กล้ามเนื้อเราก็จะช่วยห่อหุ้มหรือว่าเกิดอาการบาดเจ็บนิดนิดนึงมากกว่า มากกว่าการบาดเจ็บที่แบบเยอะมากๆอืม ก็สองวิธีหลักๆเนาะก็ ซื้อที่หุ้มข้อเท้า ลงทุนหน่อยลงทุนหน่อยซื้อที่หุ้มข้อเท้า ก็ เสียเวลาพันข้อเท้าสักหนึ่งนาทีก็ดีกว่า ดีกว่าเรียกว่าอะไรอ่ะดีกว่าพักฟื้นสามเดือนอ่ะเพราะว่าข้อเท้าพลิก หรือถ้าหากช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงโควิดใช่ไหมยังไม่ได้ออกไปลุยออกไปทำกิจกรรมก็ซัดเลยซัดเล่นกล้ามกล้ามน่องเลยหรือว่าบริหารข้อเท้าก็ได้อืมครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ มันก็เป็นเรื่องเบสิกเนอะที่ทุกคนรู้กันนะ <laughs> แต่ว่าผมอยากทำคลิปขึ้นมา ก็หวังว่า เผื่อนะเผื่อแบบเออข้อเท้าพลิกเนี่ยมันอันตรายเนอะ ไม่ไม่ไม่อันตรายได้ไงอ่ะผมผมต้องผ่าตัดเพราะว่าไอ้ข้อเท้าพลิกเนี่ย ก็ ก็อยากให้ทุกคนป้องกันตัวเองเวลาเล่นก็มีสติด้วย สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ ก็สำหรับคนที่เป็นข้อเท้าพลิกอยู่นะฮะ ผมมีคลิปที่เกี่ยวกับข้อเท้าพลิกเยอะมากเลยรวมทั้งคลิปกายภาพบำบัดด้วยซึ่งเป็นคลิปกายภาพบำบัดที่คุณหมอสอนผมมานะครับแล้วผมก็มาสอนต่อก็ดังนั้นก็ไว้ใจได้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ